สวัสดีครับนักเรียนทุกคน พวกเรากลุ่มสุนทรียะทางศิลปะ จะมาแถลงการเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน เพื่อรับมือกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปัจจุบันนะครับ หนึ่ง ต้องปรับงาน Final Project ให้เป็นงานที่สามารถส่งออนไลน์ได้ สอง สำหรับคนที่ทำงานกลุ่ม ถ้าไม่สามารถทำเป็นงานกลุ่มได้ให้เลือกตามความสมัครใจนะครับ โดยทำเป็นงานเดี่ยว โดยปรึกษากับคุณครูที่ปรึกษาตามเวลาที่คุณครูที่ปรึกษากำหนดไว้นะครับ สาม คุณครูที่ปรึกษาจะติดต่อกับนักเรียนผ่านตามช่องทางที่ถนัดในแต่ละกลุ่ม สี่ ให้นักเรียนทำวิดีโอ Presentation โดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับ นักเรียนจะอธิบายถึงสิ่งที่ได้เรียนรู้ สิ่งที่ชอบไม่ชอบประทับใจในการเรียนศิลปะแต่ละแขนงตั้งแต่ต้นเทอม สอง เล่าถึงโปรเจกต์ที่นักเรียนกำลังทำอยู่ ความพึงพอใจที่ทำเกี่ยวกับงานของตัวเองนะครับ และการมีส่วนร่วมในชิ้นงานว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรไปบ้าง สาม อธิบายว่าตัวงานชิ้นนี้คืออะไร ทำไปทำไม กระบวนการเนี่ยเป็นอย่างไร และเจอปัญหาอะไรบ้าง และมีแนวทางในการแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ โดยปรึกษากับคุณครูที่ปรึกษาอย่างต่อเนื่อง สี่ ถ้าอยากทำโปรเจกต์ AA ต่อไปเนี่ยอยากจะให้โปรเจกต์เนี่ยมีลักษณะเป็นรูปร่าง และมีข้อปรับปรุงและข้อเสนอแนะยังไงบ้างนะครับ สำหรับวิดีโอ Presentation นะครับ นักเรียนม สอง ส่งเข้ามาได้ในลิงก์ตรงนี้เลยนะครับ เป็น Google Form นะครับ ขอบคุณครับสำหรับม สอง